สวัสดีครับตอนนี้ก็ก่อนนอนนะครับ ที่ผมเนี่ยจะมาบอกนะว่าทำไม เราเนี่ยแคปหน้าจอจากโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะครับเครื่องนี้เลย ทำไมถึงแคปไม่ได้นะครับ เนื่องจากเนี่ย มีหลายคนนะครับ หรือสมาชิกหลายคนเนี่ย ยังแคปหน้าจอไปยังคอมไม่ได้นะครับ วิธีนี้นะครับผมก็จะมาบอกก่อนนอนนะครับ นั่นก็คือ นะครับ เราเข้าไปที่แอป ApowerMirror นะครับ ตรงนี้เลย นะครับ พอเราเข้ามาเสร็จให้กดที่ Mirror นะครับ นะครับ ก็สำหรับบางคนเนี่ยที่เคยขึ้นหน้าจอมีปัญหานะครับ ว่าทำไมถึงแคปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ ก็เปิด ApowerMirror ขึ้นมาครับเราก็เปิดเข้ามาแบบนี้ครับ คือเราเปิดเข้ามาเสร็จเนี่ย ให้กดที่ตรงนี้นะครับ มันจะมี รันนะครับ กดเข้าไปครับ พอกดเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราทำการกดที่ตรงนี้นะครับ มันจะเจอตรงแถบ มันจะมีคำว่า Intel Now นะ ให้กด แตะเข้าไปตรงนี้นะครับ กดแตะเข้าไปปึ้ง พอกดเข้ามาเสร็จเนี่ยนะครับ เราก็รอเนาะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้กล้องมันสายไปสายมานะครับ ต้องขออภัยด้วย โอเค เรียบร้อยครับ เนี่ยครับ เราก็รอทำการดาวน์โหลดก่อนนะครับ โดยที่เราเนี่ยทำการใช้มือถือเครื่องนี้แชร์เนาะ นะครับสำหรับบางคนเนี่ยที่ เจอปัญหานะครับ อัปโหลด แคปจากหน้าจอจากโทรศัพท์มือถือเนี่ย ไปยังคอมไม่ได้นะครับผมก็เลยมันจะมาแก้วิธีปัญหากับท่านผู้ชมหลายๆคนนะครับ ก็รอนะครับท่านผู้ชม ก็ตี 2นะนี้ โอเค ก็รอนะครับ เดี๋ยวรอก่อน โอเค เมื่อผ่านมาเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงหน้าจอของผมนะ ถ้ามันให้เราเนี่ยทำการล็อกอินเนี่ย หรือ Screen Mirror เนี่ยนะครับ ให้กดปิดเข้าไปแบบนี้ครับ กดปิดเข้าไปเนาะ กดที่ Open Now นะครับ จากนั้นเราก็ทำการรอ อัปโหลดนะครับ เราก็ทำการรอเข้าไปครับ นี่ก็จะเจอตรงนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้กดที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูซูมกันใกล้ๆนะ เผื่อบางคนไม่เห็นนะครับ กดที่ Air Cut ครับผมพอกดเข้ามาเสร็จเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้ครับคือมันจะมีรหัส PIN นะครับ PIN code เนี่ยครับ PIN code หรือ QR code เราก็ทำการ เตรียมมือถือเครื่องนี้สแกนไปนะครับเดี๋ยวผมเตรียมให้ดูนะ เดี๋ยวเปิดแสงกันใกล้ๆกันนะครับ สแกนไม่สำเร็จ เมื่อกี้มันเจอนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมเจอแล้วนะ เอาใหม่ นะครับ เผื่อที่บางคนทำไม่ถนัดนะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะครับ ให้กดที่ Mirror นะครับกดเข้าไปปึ้งพอกดเข้ามาเสร็จเนี่ย นะครับ ก็สำหรับบางคนเนี่ยที่เชื่อมต่อไม่ได้เนี่ยนะครับก็เจอแล้วเห็นไหม จะเจอตรงชื่อเลยนะครับตรงชื่อเดี๋ยวผมเนี่ย ปรับแสงนิดนึงนะครับ บางทีเห็นไม่ชัดเนาะ นี่ครับจะเจอ Up Power Soft กดเข้าไปแบบนี้ จากนั้นให้กดเลือก Mirror Phone หรือตรงนี้นะครับมันจะมี Mirror PC Phone กดเข้าไปแตะเข้าไปนี่นะครับอันนี้มันจะขึ้นมาแบบนี้ครับเขาจะถามว่าเริ่มแคสหน้าจอเลยไหมถ้ามันติดแบบนี้เวลาเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ เขาจะบอกว่าเริ่มบันทึกหรือแคสเลยหรือไม่นะครับ Mirror นะ จำเป็นต้องได้รับสิทธิ์เข้าถึงเนื้อหาใดๆนะครับให้กดที่เริ่มเลยนะครับ แค่นี้ก็แก้ปัญหากับท่านผู้ชมหลายๆคนแล้วนะครับที่ เจอปัญหานะครับเชื่อมต่ออันนี้ไม่ได้นะเชื่อมต่อ แคสหน้าจอไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ย ดูตรงหน้าจอของผมนะครับหน้าจอของผมเปิดขึ้นมาแบบนี้ครับเราเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่เนาะ ก็ เบาแสงนิดนึงนะ เนี่ยครับตี 2แล้วเนาะนะครับตี 2แล้วนะครับ เดี๋ยวผมปิดเสียงก่อนนะครับ เพื่อที่ให้ดูกันใกล้เนาะ เป็นศูนย์เลยเหรอ แล้วก็เปิดวิดีโอขึ้นมาครับ นี่ครับเห็นไหมวิดีโอของเรานะ วิดีโอของเราก็จะเปิดขึ้นมาครับเราก็ทำการมาดูตรงนี้ครับมาดูที่ จอมือถือของเรานี่ครับเห็นไหม นี่ครับดูที่คอมครับ เห็นไหมครับได้แล้วนะครับสำหรับบางคนที่เชื่อมต่อไม่ได้นะ โอเคก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอลาไปกันไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ ออกก่อน นะครับ โอเค กดปิดไปครับ